สวัสดีอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ต้องถ่ายกูนะไอ้สัส
กูถ่ายไปแล้วไอ้สัตว์
งั้นนะ เอา
ตอนนี้ เราก็นั่งอยู่
ต่อได้แล้วเว้ย
หน้า
เย้
เล่นเน็ตได้แล้วเหรอ
โอ้
คือตอนนี้เรานั่งกันอยู่ หน้าบ้าน ที่อุณหภูมิ 14 องศา
หน้าบ้านใครบอก
หน้าบ้านเรเน่
ไม่ต้องมีคำนำหน้า
หน้า
หรือว่าจะไม่สุภาพอ๋อ
231 Edam Street หน้าบ้านเรเน่ ซึ่งตอนนี้ ถามว่าเรามาทำไมเราก็มานั่งเล่นเน็ตเพราะว่าที่บ้านสัญญาณมัน ติดติดขัดขัดก็เลยต้องมานั่งเล่นด้านหน้า ที่อุณหภูมิ 14 องศา ขณะนี้เวลาประมาณ 2 ทุ่ม 10 นาที สังเกตได้ว่ายังไม่มืดเลย แล้วก็ ตรงนี้มันดีอย่างหนึ่งคือไม่มีรถผ่านไปผ่านมาเท่าไหร่ ดู นี่คือเวลา 2 ทุ่มจริงๆครับ ท้องฟ้าก็เพิ่งเริ่มจะมืดเหมือน 6 โมงครึ่งบ้านเราเลย สรุป เล่นเน็ตได้แล้ว โอเค